สวัสดีครับ นักลงทุนทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่บทวิเคราะห์คู่สกุลเงินกับโบรกเกอร์ GO Markets ครับผม วิดีโอบทความการวิเคราะห์จากนักวิเคราะห์ของ GO Markets นั้นจัดทำขึ้นจากหลักการวิเคราะห์โดยส่วนตัวประสบการณ์หรือรูปแบบการซื้อขายส่วนตัวของนักวิเคราะห์เท่านั้นนะครับผม นักลงทุนควรบริหารความเสี่ยงก่อนทำการเข้าซื้อขายนะครับผม
สวัสดีนักลงทุนทุกทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับบทวิเคราะห์คู่สกุลเงินรายสัปดาห์จาก Broker GO Markets โดยโค้ชต้อมนะครับผม ในวันนี้เราก็อยู่ในคู่สกุลเงินออสนิวซีแลนด์นะครับผม ราคาออสนิวซีแลนด์เนี่ยมีการปรับตัวลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับผมเมื่อสังเกตจาก Time Frame Weekly จะสังเกตเห็นได้ว่าแท่งเทียนเนี่ยเป็นแท่งเทียนแรงขายมีการปรับตัวลงมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับผมและเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาราคาปิดเป็นแท่งแรงขาย อีกทั้งยังมีการทิ้งไส้ ซึ่งบ่งบอกถึงโมเมนตัมแรงขายที่ยังคงแข็งแรงนะครับผมโดยคาดการณ์ว่าราคานั้นจะมีการลงไปทดสอบที่เส้น trend line ที่ผมตีเอาไว้นั่นเอง ซึ่งมันก็จะอยู่ใกล้เคียงกับ low ล่าสุดที่ราคาได้ทำเอาไว้นั่นเอง ทีนี้ตรงบริเวณเส้น trend line ที่ราคาจะลงมาทดสอบเนี่ย เมื่อดูใน Time Frame Daily แล้วเนี่ย จะเป็นแนวรับ หนึ่งจุดศูนย์สี่หกเก้า ครับผม เป็นราคาเป้าหมายที่ราคาอาจจะปรับตัวลงไปเพื่อทดสอบนะครับผม เมื่อดูจากแท่งเทียนแรงขายที่มาอย่างต่อเนื่องแล้ว อีกทั้งสังเกตตรงจุดสังเกตหนึ่งครับผมใน Time Frame Day เนี่ย ผมตีกรอบสีเทาเอาไว้เห็นไหมครับผม ตรงบริเวณเนี้ยราคามีการ sideway ซึ่งเมื่อราคามีการ sideway เนี่ย จากนั้นในวันถัดมาราคาจึงมีการเลือกทาง breakout แนวรับลงมา จึงคาดการณ์ว่าราคาน่าจะลงต่อ ตรงบริเวณที่ราคา sideway เมื่อดูใน เอช โฟร์ เนี่ยจะเห็นได้ชัดเจนว่าราคาสวิงอยู่ในกรอบราคาระหว่างแนวรับ หนึ่งจุดศูนย์หกเจ็ดสาม และแนวต้าน หนึ่งจุดศูนย์เจ็ดเก้าสาม ก็คือกรอบสี่เหลี่ยมที่ผมตีเอาไว้ให้ เมื่อราคามีการ sideway ไปในระยะหนึ่ง ล่าสุดราคามีการ breakout แนวรับลงมาแล้วนะครับผม ดังนั้นจึงบ่งบอกได้ชัดเจนเลยว่าราคาจะลงต่อนะครับผม ทั้ง weekly daily แล้วก็ เอช โฟร์ เป็นในทิศทางเดียวกันครับผมว่าราคาจะมีการปรับตัวลงต่อดังนั้นแนวรับสำคัญเนี่ยคือ หนึ่งจุดศูนย์สี่หกเก้า นะครับผม และแนวต้านสำคัญคือแนวต้าน หนึ่งจุดศูนย์หกเจ็ดสาม ซึ่งมันก็คือแนวราคาที่ราคาเนี่ยเพิ่งจะ breakout ลงมานั่นเอง ดังนั้นจับตาดูสองแนวรับ แนวรับและแนวต้าน สองแนวนี้เอาไว้นะครับผม และนี่ก็เป็นบทวิเคราะห์ของคู่ AUDNZD ครับผม คู่สกุลเงินหลักอย่างปอนด์ดอลลาร์นะครับผม ราคาของปอนด์ดอลลาร์คู่นี้นั้นใน Time Frame Week เนี่ย แนวรับสำคัญคือ หนึ่งจุด หนึ่งแปดศูนย์แปด แนวต้านเนี่ยคือ หนึ่งจุดสองสี่สี่เจ็ด ซึ่งปัจจุบันเนี่ย ราคาก็อยู่ตรงบริเวณ แนวต้านนะครับผมก็คือ หนึ่งจุดสองสี่สี่เจ็ดศูนย์ นั่นเอง หลายสัปดาห์ก่อนหน้านี้ราคา ปิดเป็นแท่งเทียนแรงซื้อขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับผม ปัจจุบันราคาปิดอยู่ตรงบริเวณแนวต้าน ซึ่งเมื่อดูจาก Time Frame Daily แล้วเนี่ยสังเกตเห็นไหมครับผมตรงแนวต้าน ปัจจุบัน ในอดีตเนี่ยราคาเคยทำเป็น Price Pattern นั่นก็คือ Double Top มาก่อนนะครับผมก่อนที่จะปรับตัวลงมาพักตัวที่แนวรับ หนึ่งจุดหนึ่งแปดศูนย์แปด แล้วก็กลับตัวขึ้นไปอีกครั้งหนึ่ง ปัจจุบันราคาขึ้นมาทดสอบแนวต้าน หนึ่งจุดสองสี่สี่เจ็ด การคาดการณ์ จึงมีสองทิศทางครับผม ทิศทางที่หนึ่งคือ คาดการณ์ว่าราคาอาจจะมีการไซด์เวย์แล้วยืนบนแนวต้าน หนึ่งจุดสองสี่สี่เจ็ด ก่อนที่จะปรับตัวขึ้นไปตรงแนวต้านถัดไปข้างบนนั่นก็คือ หนึ่งจุดสองหก หกหก นะครับผม อ่า แต่อีกอย่างหนึ่งก็คือให้จับตาดูที่แนวรับ หนึ่งจุดสองสองเจ็ดศูนย์ ในกรณีที่ ราคา ไม่ได้ยืนบนแนวต้านแล้วไม่ได้ปรับตัวขึ้นดังนั้น หนึ่งจุดสองสองเจ็ดศูนย์ เนี่ย จะเป็นแนวราคาเป้าหมายที่ มีการคาดการณ์ว่าราคาอาจจะมีการย่อตัวลงมาตรงบริเวณนี้นะครับผมดังนั้นสำหรับคู่นี้ก็ จับตาดู อีกครั้งหนึ่งนะครับผม กรณียืนได้ หนึ่งจุดสองหกหกหก จะเป็น target ต่อไป กรณียืนไม่ได้การย่อตัวจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสองสองเจ็ดศูนย์ ครับผม และนี่ก็เป็นบทวิเคราะห์ของปอนด์ดอลลาร์ครับผม